สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีตาแฮก คือผีประจำภาคอีสาน ถือเป็นผีนาหรือในอีกนัยหนึ่งคือเทวดาผู้คุ้มครองผืนนา ผู้ที่คอยดูแลให้ต้นข้าวออกรวงงดงาม และช่วยป้องกันภัยพิบัติต่างๆ ที่อาจทำลายนาข้าว เพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณ ชาวนาอีสานจะประกอบพิธีเซ่นไหว้ผีตาแฮกปีละสองครั้ง ครั้งแรกในช่วงเดือนมิถุนายนก่อนฤดูทำนา และอีกครั้งหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต ก่อนการบูชาผีตาแฮก ชาวนาแต่ละครอบครัวจะจัดเตรียมห่อข้าวอาหารหวานคาว บุหรี่ หมาก พลู และสิ่งของตามความเชื่อว่าผีบรรพบุรุษของตนชอบทั้งหมดนี้จะถูกจัดใส่ในกระทงหรือกระจาด จากนั้นจะนำไปทำพิธีที่วัด เริ่มจากการกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลให้เหล่าผีตามประเพณีโบราณอีสานที่สืบทอดกันมา ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นการเชื่อมโยงบุญกุศลจากมนุษย์สู่โลกวิญญาณ เมื่อเสร็จพิธีทางศาสนา ชาวบ้านจึงนำของเซ่นไหว้กลับไปประกอบพิธีเลี้ยงผีตาแฮกที่เรือนนา เพื่อแสดงความกตัญญูและขอพรให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ พิธีผีตาแฮกจึงไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อ หากแต่เป็นการหล่อเลี้ยงสายสัมพันธ์ระหว่าง คน ผี ธรรมชาติ และพระพุทธศาสนาที่ร่วมกันรักษาผืนนา ซึ่งคือชีวิตของชาวอีสาน ผีไม่ใช่เพียงสิ่งลี้ลับ แต่คือจิตวิญญาณของความผูกพัน สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สวัสดีครับ พบกับผมหมอแมนธวัชชัยธีระบัญชาสกุล และคืนเล่าผี สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ อาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น และค่ำคืนนี้ผมยังอยู่กับคุณยศสวินนะครับ และจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงของคุณให้เราได้ฟังได้ชมกันนะครับ วันนี้เรื่องเล่าที่จะมาถ่ายทอดเป็นเรื่องอะไรครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับผมวันนี้จะมาเล่าเรื่องผีเดินตัดหน้ารถครับผม
อื ครับ
เรื่องนี้ ผมเป็นคนขับรถ ผมไปสมัครงานขับรถและได้ขับรถกระดาษของบริษัทของถ้าพูดบริษัทได้ไหม
อ่ะอย่าดีกว่าครับ
อ่าอย่าดีกว่าเนาะบริษัทหนึ่งเป็นเกี่ยวกับกระดาษเนาะ
อ่าครับ ครับ
ผมก็เลย ขับรถกระดาษเนี่ย มันต้องรอเวลา รอจะขึ้นของ ขึ้นอะไรเนี่ยมันก็ได้แต่เวลาเราจะได้คิวไหน เราก็นอนรอ วันนั้นมันดึก นอนรอมันดึก ต้องขึ้น เกือบประมาณเที่ยงคืนขึ้นของ มันก็ดึก ทีนี้ได้ขึ้นกว่าจะเสร็จก็ประมาณตีหนึ่ง ขึ้นเสร็จ ก็ขับรถตั้งแต่รถหกล้อใหญ่ มาจากเมืองกาญ ขับมาเส้น แถว อะไรนะเขาเรียก มาทางบางเลน
ครับ
มาทางบางเลนเส้นบางเลนทาง
อ่า
ละแหง ตัดเส้นมา รังสิต เพื่อจะไปส่งที่คลองเก้า เส้นคลองเก้านี่มันจะมี มันก็ไกลอยู่นะ กว่าจะทะลุแต่รถมันดึกแล้วมันก็ว่าง ถ้าเรามาสายกว่านั้นมันก็จะติดเวลา ก็ขับไปเรื่อยๆขับเจ็ดสิบแปดสิบเขาให้ขับได้แค่นั้น มาถึงคลองเก้าขับมาเรื่อยๆก็อยู่ประมาณตีสาม ต้องเลี้ยวเข้าซอยคลองไป มันจะมีคลองเก้าคลองเก้าหนึ่งคลองเก้าสองแต่เราคลองเก้าหนึ่ง เข้าไปตาม จี พี เอส
อ่ะ
ที่เราไปส่งบริษัท ที่ จะไปส่งกระดาษให้เขา
ครับ
ก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ดึกมันไม่มีรถเท่าไหร่ พอเข้าซอยเลี้ยวเข้าซอย มันมันไม่มีรถใครเลยไม่มีรถสวนไม่มีรถอะไรยังไงมืด มันมืดเราก็เปิดไฟสูงเลย เพราะว่ามันวิ่งตามคลองมันจะเป็นถนนมันแคบหน่อย
ครับ
ก็วิ่งตามคลองไป ระยะทางจากคลองเก้าไปเนี่ยประมาณห้ากิโล จะถึงบริษัทนี้ ผมก็เปิดไฟสูงเลยเพราะว่ามันไม่มีรถใครสวนมาอะไรอยู่แล้วเปิดไฟ ได้ประมาณครึ่งทางนี้นะมั้ง มาเลยจากขวามือมาเลย ใส่ชุดขาว พูดแล้วขนลุก
อ่ะ
ใส่ชุดขาวเหมือนไปวัดชุดทั้งขาวเลยอายุก็ประมาณสักสามสิบกว่าๆเพราะว่าระยะทางที่เราอ่ะ ขับไปในระยะเห็นน่ะมันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรไม่ถึงร้อยเมตรมันเห็นชัดได้ เดินมาจากข้างขวา เดินแล้วก็ขับไปเปิดไฟสูงอยู่แล้ว ก็มองไป ทำไมมันมีผู้หญิงเดินผ่าน เออเดินมาเดินมาก็ไม่ได้มองรถไม่อะไรเลยนะเขาเดินแบบตรงๆไปเลย เดินไปตรงๆเดินตัดตัดข้ามตัดถนนเลย
ตรงนี่หมายถึงว่าเดินข้ามตัดตัดถนน หรือว่าเดินตรงมาหาเรา
ไม่เดินตัดข้ามถนนตรงนี้เลยผมก็ขับไปเรื่อยๆเขาเริ่มขับไปเรื่อยเขาก็จะเริ่มเห็นตัวเขาเยอะขึ้น
อ๋อครับครับ อืม
ผมก็ชะลอดิ ก็ต้องชะลอเพราะว่าเขาจะข้ามถนนแล้วมันจะเดี๋ยวขับเร็วไปเดี๋ยวมันจะชนเขาเขาก็ไม่ได้มองรถเขาเดินดึงดึงดึงเลย เดิน แล้วตรงนั้นมันจะเป็นคลอง คลองตรงนั้นมันจะไม่มีสะพานเลยตอนแรกผมนึกว่าเขาจะข้ามสะพาน
ครับ อืม
เขาเดินผ่าน เดินผ่านข้ามแม่น้ำน่ะไปผมก็นึกว่าเออเขาข้ามสะพานไปแล้วไปทางนู้นเลย
ใช่
ข้ามไปเลย ข้ามไปแล้วหายเข้าไปเลย
มันไม่มีสะพานหรอก
ไม่มีผมก็โอเคพอจะไปถึงประมาณห้าสิบเมตรผมมองมองนี้เลย มองหาที่เขาข้ามน่ะตรงที่ตรงนั้นน่ะแต่มันไม่มีสะพาน
เหมือนเขาก็เดินลงไปเลยแล้วก็เดินไปเลย
เดิน เดินเดินเหมือนเดินเดินเรียบๆไปเหมือนข้ามสะพานน่ะ
เดินเรียบๆไปเลย อ่าอ่า
เดินผมก็เอาแล้ว มองไป กระจกกระจกผมก็ใสอยู่แล้ว มองไปไม่มีสะพาน เอ้าแล้วเขาข้ามยังไงอ่ะ ผมก็ขับรถเหยียบ <laughs> เหยียบ เจอแล้วเจอแล้ว
อ่า
จี พี เอส ก็ไอ้ไอ้พาไปใกล้ๆถึงแล้วล่ะอีกสองกิโลเหยียบเหยียบเหยียบไปเหยียบเหยียบไป
อ่า ครับ ครับ
พอเหยียบเหยียบไป เข้าบริษัทเขาเลี้ยวขวาหน่อยนึงก็ประมาณสักห้าสิบเมตร
อ่า อ่า
ผมก็ขับเข้าลงไป เข้าลงไปปั๊บ พอไปถึงบริษัทเขาก็รปภเขาก็มาเปิดประตูให้
ครับ
พอเปิดประตูให้ผมก็เลี้ยวเข้าไปไปจอดเลยยังไม่ต้องดับเครื่องเลยลงลงมาจากรถทันทีเลย
อ่า ครับ
มาถามรปภ
ถามว่า
พี่ครับ อ่าตีสามเนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวอ๋อเขา
ยังไม่ทันจบพูด
ยังไม่จับเลย
เออยังพูดไม่ทันเลย
คนเจอเยอะเขาบอก ผี <laughs> บอก
เออ สั้นๆก็ใจง่ายๆเลย
สั้นๆเลยพอพอบอกว่าชุดขาวเท่านั้นแหละเขาบอกว่าอ๋อไม่ต้องพูดอะไรหรอก
เออ โอ้โห
ใครมาเนี่ยเจอกันเยอะเขาบอกโอ้ย
เออ
แต่เขาไม่ได้มามองอย่างนี้นะเขาเดินตรงเลยใส่ชุดขาวเหมือนไปวัด
อ่า อืม
ผู้หญิงก็ไม่ใช่แก่นะ
คลองอะไรนะ
ฮะ
คลองอะไรนะ
ของเก้าเนี่ย พี่ไปดูได้
<laughs>
<laughs> ผมว่าน่าจะอยู่
เคยเจอเคยเจอแต่ว่าไม่ได้เจอตรงนั้นไม่ได้เจอแถวนั้นอืมอืมเคยเจอเคยเจอ
ใช่ไหม เจอเจอของแถวนั้นใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคลองแต่ว่าเคยเจอแบบเดินตัดหน้า
ใช่
อย่างพี่อย่างเงี้ยแหละอืมก็คือแต่เจอนู่นตรงอ่าที่อ่าปรานบุรี
อืม
แบบเดียวกันเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าพี่แน่ใจนะว่าพี่ไม่ได้หลับอะ
ไม่ได้หลับเลยพี่
เคลิ้มเคลิ้มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เคิมแล้วเพราะว่าเข้าคลองปั๊บนี่ จี พี เอส ต้องพาไปแล้วต้องกด จีพี
อืม
เอส เพราะว่าส่งแต่บริษัทเนี่ยมันจะไม่ส่งซ้ำกัน
อืม
เราส่งตามจี
อืมอืม
พี เอส
อืมอืม
ไป
ก็คืออันเนี้ยมีคนรับรองว่ามีคนเคยเจอมาก่อน
ใช่รปภแค่ลงไปบอกพี่
รปภ
มีผู้หญิงชุดขาวอ๋อ
แล้วยังไงพี่จะไปถึงไปถามเขาล่ะ ในเมื่อพี่เขาอาจจะไม่อาจจะไม่รู้อะไรกับของพี่ก็ได้อยู่ๆมั้ง
ก็ ก็ผมเจอเต็มๆเนาะ
อ่า
ข้ามข้าม แม่น้ำไปได้ยังไงทั้งที่ไม่มีสะพาน
อืม
เดินเหมือนเป็นคนแบบไม่
ลอย
แบบลอยไปเลยเดินมาตั้งแต่ฝั่งนี้มันจะมีเป็นคลองกลางใช่ไหมถนนมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีถนนฝั่งนี้ของผมใช่ไหมเนี่ยเขาเดินมาอย่างนี้เลย
อ่า อาจจะมีสะพานตรงนั้นเล็กๆพี่มองไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับผม
<laughs>
มีแต่ผัก
เออเออ
<laughs> มีแต่ผัก
เออ
แล้วเดินหายเข้าไปอย่างนู้นเลยแล้วไม่มองอะไรด้วย
อ่า
มันมีผู้หญิงชุดขาวตีสาม
อ่า
แล้วก็เป็นป่าเป็นอะไรข้างๆคลองบ้านคนก็ไม่เท่าไหร่
อ่า อืมอืม
โอ้ยพอไปถึงพูดถึงนั้นผมไปคุย ให้พวกคนขับรถด้วยกันไม่ไม่พากันกล้ามาเลยถ้าบอกว่าคลองข้าวเขาไม่มาแล้วบอก
อืม
กลัวโดน
มันแต่ว่าของผมเนี่ยอย่างที่พี่เจอเนี่ยอันเนี้ยคือเขาเรียกว่าเห็นทางตา
เห็นทันตาเลย
เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยอย่างพี่กำลังเจอเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นด้วยตาเนื้ออืมแต่ของผมเนี่ยมันไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อผมผมว่าผม อ่า <coughs> เห็นเห็นทางใจ
อ๋อ
คือเขาทำให้เห็น เป็นภาพขึ้นมาทางใจ เพราะว่าผมนั่งไปนั่งไปกับคนขับรถของเจ้านาย
อืม อืม
คนขับรถเจ้านายคือขับขับรถตู้อะนะรถตู้อ่าแวนนะ ผมนั่งไปกับเขา แล้วพอตรงนั้นนะมืดมาก มัน จังหวะก็คือว่าพอใกล้จะถึงเขาเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรนะ คือเห็นขึ้นมาจากถนนเลย
นั่นแหละ
คือขึ้นมาจากไอ้ไอ้ไอ้ถนนใช่ไหมแล้วมันก็จะมีลงไปใช่ไหมแล้วมีต้นไม้อย่างเงี้ยอยู่ๆมันขึ้นมาเลย
ใช่
คือมันทำไมมันต้องจังหวะพอดีขึ้นมาแต่ตอนนั้นนะผมว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้หลับ แต่ว่าผมผมสังเกตความรู้สึกผมว่ามัน น่าจะ กึ่งกึ่งจะใกล้จะหลับ มันไม่ได้ตื่นตัวเต็มที่เหมือนเรากำลังคุยกันอย่างเงี้ย เพราะอะไรไหมเพราะผมเห็นปุ๊บเนี่ยเห็นแต่ไกลผู้หญิงคือเรารู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ของจริงอะ แต่พี่ ความที่มันเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างอะมันทำให้เราเกรงอะ มันมันยังเห็นอยู่อะ ผมหันไปมองหน้าคนขับรถ ว่าคนขับรถเนี่ย เขาเขาเห็นเหมือนผมเปล่าเนี่ยแต่เขาขับรถแบบไม่แตะคือไม่มีไม่มีถอนคันเร่งเลยนะ ปื๊ดอย่างนี้เลย ผมก็ แต่แล้วผมก็หันไปมองดูคือใกล้จะถึงตัวผู้หญิงแล้ว ก็แสดงว่าเขาไม่เห็นเขาไม่แตะครับเอ๊ะตกลงนี่ เขาไม่เห็นแล้วหรือภาพที่เราเห็นนี่เป็นของจริง เพราะมันยังเป็นปรากฏเป็นตัวตนอยู่ แบบแต่ในความรู้สึกอะคิดว่าไม่ใช่เพราะว่ามันมีลักษณะบางอย่างที่ จังหวะที่มันขึ้นมาแล้วดึกขนาดนั้นน่ะ ผู้หญิงอะไรจะขึ้นมาแล้วเขาหิ้วกระเป๋าอะข้อสำคัญคือไอ้กระเป๋าของเขาเนี่ยพี่
ใช่
กระเป๋ามันเหมือนกระเป๋าที่เขาไอ้เป็นเป็นถุงกระดาษไม่ใช่กระเป๋าขอโทษเป็นถุงกระดาษที่ เหมือนเวลาเราไปห้างสรรพสินค้ามันมันมันน่ะ มันสะท้อนแสงพี่ รถพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยแสงมันสะท้อนทำให้แล้วผู้หญิงที่นั้นมันจะไปหาไปมาจากไหนอะจริงไหมมันต้องมาจากห้างที่ไหนอะตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มพี่
โอ้ห้าทุ่มก็ไม่เท่าไหร่
ห้าทุ่ม ก็ขึ้นมาอยู่ๆมันขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยรถวิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยก็คือร้อยกว่าเมตรก็เห็นขึ้นมาเลยขึ้นมาจังหวะเหมือนกับจะตั้งใจให้จะผ่านหน้าให้ ผมเนี่ย ตอนแรกอะจะเอามือจับ คนขับรถแหละ จะมือจับ แต่ว่านึกได้ เฮ้ยถ้าถ้าเกิดเราเห็นเขาก็ต้องเห็นด้วยสินี่เราทำไมเราเห็นคนเดียวเงี้ยแต่ภาพนี้ยังอยู่นะผมก็แบบกั้นใจมากเลยพี่เชื่อไหมพี่ระยะเวลาสั้นๆอ่ะแอร์ในรถก็เย็นนะแต่เหงื่อเนี่ยออกเลย เครียดไงเครียดว่า ถ้ามันเป็นคนขึ้นมานี่ชนเลยนะปรากฏว่าพุ่งเข้าไปหาเนี่ย คือยังเห็นอยู่เลยนะพอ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 ถึงตัวมันจังหวะพอดีอ่ะ มันเหมือนกับ
<laughs> หายไปเลย
นัดกันเลยอ่ะปั๊บแล้วมันฟับหายไปเลย
หายไปเลย
คือแบบ เบาใจตรงนี้ว่าคือรู้ว่าเป็นไม่ใช่คนละถ้าถ้าเป็นคนนี่คือชน ผมก็หันไปหาคนขับรถชื่อนรงค์ นรงค์ นรงค์ไม่ไม่เห็นอะไรเหรอเมื่อกี้เนี่ย หึ พี่แมนเห็นอะไรเหรอ อ๋องั้นก็แล้วไปผมก็ไม่พูดเพราะว่า
อืม
มันอยู่ระหว่างการเดินทาง
ใช่
ก็ไปเล่าตอนที่ไปไปแวะทานข้าวกันอืม ก็เนี่ยก็แบบเดียวกับพี่เจอแต่ของผมเนี่ยเห็นทางใจ
ของผมนี่มัน
ของพี่เนี่ยเห็นทางตา
เห็นทันตาเลยมันก็
อันนี้เห็นทางตา
กระจกหกล้อใหญ่มันกว้างอะนะมันมันมันจะหน้าตัดอะมันจะเห็นชัดมากเลย
ใช่ อืมเห็นประสาททางตาเห็นผ่านทางตาคืออันเนี้ยเขาปรากฏร่างให้เห็นเลย
ไฟก็สูง ปรากฏร่างให้เห็นเลย
ปรากฏร่างให้เห็น
มาโอ้โหชุดขาวมาเลย
อืมอย่างผมนี่เขามามามาให้เห็นมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมง่วงง่วงซึมซึมอ่ะ
เดินผ่าน
ง่วงซึม
ผม ไม่เชื่อก็ตอนที่ว่าเขาเดินข้ามแม่น้ำได้ยังไง มันไม่มีสะพาน ไอ้ถ้าเดินมีสะพานนะผมก็จะไม่เอะใจเท่าไหร่ละ อย่างน้อยก็โอเคละ
คือพวกเนี้ยเขา
อย่างน้อยก็คนมั่งอะไรมั่ง
เขาร่างเขามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นกายหยาบอย่างเราอะ
เออ
เขาก็มีดินน้ำลมไฟเหมือนเราอย่างนี้แหละแต่มันเป็นน้ำดินน้ำลมไฟที่เกิดจากอำนาจของบุญกรรมทำแต่งที่เขาทำมา
อืม
อ่า คืออย่างเงี้ยพี่โอพวกพวกวิญญาณเนี่ยที่เราเรียกกันว่าวิญญาณเนี่ย เวลาเกิดเนี่ยของเขาอ่ะ มันถ้าสมมติว่าพี่หรือผมเนี่ยตายไปปุ๊บตุยไปปุ๊บเนี่ยไปเกิดเป็นพวกเนี้ย คืออวัยวะมันครบเลย ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยมีอวัยวะครบเลย
ผม
แต่ของถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์หรือ สัตว์บางประเภทเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตทีละทีละ step ทีละ step ค่อยๆมีมีเป็นปุ่มขึ้นมาเป็นเป็นก้อนเนื้อเป็นปุ่มขึ้นมาแล้วค่อยมีประสาทตาอะไรเกิดขึ้นมาหลังๆในสัปดาห์ครบในสัปดาห์ที่สิบเอ็ดหรือราตรีที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยก็คือครบแต่พวกเนี้ยมันไม่ใช่พี่พวกนี้คือแบบพอลา
อืม
ตายปุ๊บมันเกิดปุ๊บเลยอ่ะพวกเนี้ยคืออำนาจของบุญมันมันมันทำให้เกิดมีอวัยวะครบเลยนะเหมือนมีประสาทตาเราอย่างเงี้ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกไม่น่าแปลกหรอกที่เขาจะเดินทะลุผนังได้
ใช่
คือมันแปลกสำหรับพวกเราไงล่ะแต่สำหรับในมุมมองในมุมของเขาในโลกของเขาในภพภูมิของเขาเนี่ยมันไม่แปลกพี่ มันไม่แปลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยผมตอนแรกผมไม่เชื่อเลยนะว่ามันเป็นไปได้อย่างเงี้ยแต่จนกระทั่งเราไปศึกษาตำรา แล้วรู้เข้าใจถึงความเป็นไปของเขาอะ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดา ของเขาแต่มันแปลกของเราหรือแปลกสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ
ผม ผมก็เชื่ออยู่นะผมก็เคยตายห้านาทีนะ
ฮะ
ผมเคยตาย
คือหยุดหายใจเลยเหรอ
หยุดหายใจ
ห้านาที
ผมจะไปแล้ว
อ่าเกิดอะไรขึ้น
ผม ขี่มอเตอร์ไซค์วินให้ให้พม่าส่งส่งพม่าสมุทรสาคร
อ่า ครับ
รายได้ดี
อ่า
<laughs> เลยเลิกงานก็เลยวิ่งสักหน่อยนึง
อ่า อ่า
พอวิ่งก็ควบมอเตอร์ไซค์ใส่กางเกงขาสั้นนี่แหละ ก็วิ่งไปเขามีรถเข้าหมู่บ้าน
อ่า
ผมก็บีบแตรแล้วล่ะเออมันก็ชะลอไอเรานึกว่ามันเบรกตู้มก็ให้เลยนี่
อืม ครับ
นี่ มาหมดเลยนี่แขนหักดามเดิมใหญ่เลย
แผลเป็นนี่ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ ผมไม่ได้ฝันหรืออะไรนะเขาเตรียมตัวให้ผมไปแล้ว ผมไม่รู้ ชุดที่เราที่ใส่เนี่ยไม่ได้นะ คือได้คือเขารู้เลยว่าเราต้องการอะไร ผมชอบรีวายตัวนั้นเขาก็ใส่รีวายให้ ผมชอบ Converse เขาก็ใส่ Converse แต่งตัวยังหล่อเลยมีกระเป๋าให้ด้วย ยืนอย่างเงี้ยแปดด้าน ประตูมีแปดด้านครับ
อ่า
เหมือนที่เขาบอกว่ามืดแปดด้านจริงๆด้วยผมยืนอยู่เงี้ยออกไม่ได้
อ่า
มองก็ออกไม่ได้
อันนี้คือระหว่างที่เราสลบ
สลบ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเรา
แล้ว
เราเรียกว่าตายอ่า
ตายพอ มา ฟื้นอีกทีนึงมันวูบเลยมาสว่างตรงที่เขาปั๊มหัวใจผมอยู่กระตุ้นใช้เครื่องไฟฟ้าใช่ไหมหมออยู่ข้างเงี้ยกระตุ้นตึบตึบโอ้ยฟื้นแล้วคือฟื้นแล้วผมก็สว่างมาพอดีเลย นั่นแหละ
จริงๆพี่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยังยังไม่ตาย
เหมือนมันเหมือนจะไปนะก็บอกว่าพี่พี่พี่หยุดหายใจ
อ่า ยังไม่ตายยังไม่ตายจริงๆคือพูดง่ายๆว่าหัวใจอาจจะหยุดเต้นแล้วในในในแต่ว่าตัวชีพจรยังเดินอยู่ไง
หยุดเต้นแล้ว ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยอาจจะยังไม่ยังไม่ตายสนิท
แต่ แต่
ถ้าตายจริงๆคือตายแล้วตายเลยไม่มา
แต่ทำไมเขามันเหมือนเขาแต่งตัวให้เราเรียบร้อยเลยนะ
อืม
พายกระเป๋าเลย
อืม หมายความว่าถ้าพี่สมมุติว่าพี่
มีประตูบานไหน
ในขณะที่พี่หลับที่พี่หลับอยู่นะขณะที่พี่
ใช่
ไม่รู้สึกตัวนะภาพที่พี่เห็นนั่นน่ะมันคืออีกภพภูมิหนึ่ง
ปุ่มหนึ่ง
ถ้าสมมุติว่าพี่ขาดใจตรงนั้นตรงในความเป็นมนุษย์พี่ไปจริงเลยนั่นน่ะ
ไม่จริง
ก็คือยังไม่ยังไม่ถึงเวลาของพี่ไง
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาแต่ตอนนี้น่าจะถึงเวลา <laughs> ที่เรานี่เราคุยกันนะสนุกแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็
อ๋อ นึกว่าถึงเวลา ครับผม
ก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องอ่ายุตินะครับเรื่องเล่าที่น่า
ครับผม ครับ ครับ
เป็นผมว่ามันเป็นเป็นประโยชน์นะเพราะเราสองคนเนี่ยเราเจอ นะครับเพราะอีกหลายท่านที่มาในรายการนี้ก็เจอ นะครับมามาเล่าประสบการณ์ ท่าน อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งรับแต่ก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ เพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ อาจไม่ได้มีแค่เท่าที่คุณเห็น สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยศสวินนะครับ
ครับผม
และคราวหน้าถ้าหากมีเรื่องอะไรที่ เจอผีบ่อยเนี่ย
ครับ
มาเล่าสู่กันฟังนะครับมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครับยังมีมีอยู่ครับ
พี่เล่าได้สนุกมากตั้งแต่เรื่องครั้งก่อนนู้นหลายวันก่อนเรื่องผีกระสือนะครับ
ประสบการณ์จริงมันทำให้เราเล่าแล้วมัน
ไม่ติดเลยไม่มีติดขัดเลยนะครับ
ไม่ติดเลย นะครับผม
อืมก็จะได้เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์หรือเป็นข้อมูล เพราะว่าผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมเขาเรียกอะไร อ่า คนมักจะกลัวผี หลายหลายคนกลัวผีเนี่ยพวกผมมองว่าผมก็เคยกลัวผีมาก่อนแต่พอเรามาศึกษา อ่า ให้ให้รู้ว่าเขาอยู่ยังไง เราตายไปแล้วมันเกิดได้ยังไงต่อขั้วต่อขั้นไปเกิดได้ยังไงสังสารวัฏการเป็นว่ายแต่เกิดมีจริงไหมอะไรต่างๆพอเข้าใจเรื่องพวกนี้นี่ คือไม่กลัวผี แต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหม กรรม
อืม
คือการกระทำของเราเพราะว่าการกระทำของเราเนี่ยมันเราก็จะมีทั้งดีทั้งไม่ดีสลับกันไป
ครับผม
ถ้า ไอ้การการทำที่ที่ที่ไม่ดีเนี่ยมันเกิด อ่ามาให้ผลก่อนใกล้จะตายดันไปนึกสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
ใช่
ไปไม่ดีเลยนะพี่ ครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่เท่าที่คุณเห็นสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนผมและ
ครับผม
คุณยศสวินนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมคืนเล่าผีได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หากวันหนึ่งท่านต้องเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ เงาแห่งความน่ากลัวที่ยากจะอธิบายด้วยเหตุผล สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เห็น แต่คือใจของเราเป็นเช่นไร หากจิตใจเรามั่นคง เข้มแข็ง มีสติ พลังงานของเราจะอยู่คนละคลื่นกับสิ่งลี้ลับเหล่านั้น ไม่ว่าเขาจะมาในรูปใด วิญญาณหรือผู้ผีที่ต่ำกว่า ก็ไม่อาจแตะต้องหรือครอบงำเราได้ แต่เมื่อใดที่ใจเราอ่อนแรง เมื่อความกลัว ความโศก ความเผลอไผลเข้าครอบงำ คลื่นพลังของเราจะปรับเข้าหาพวกเขาอย่างพอดี ในจังหวะนั้นเอง พวกเขาจึงอาจแทรกแซงเข้ามาได้ อาจจับต้องเรา เดินตามเรา หรือแม้กระทั่งสิงสู่ในใจเราได้ ขึ้นอยู่กับอำนาจของพลังลี้ลับที่กำลังเผชิญ เพราะฉะนั้นจงอย่าประมาท และจงจำไว้ว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น